เออสวัสสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กับ
สวัสดีครับ
เอ่อ คุณวันซักเกอร์นะครับ
การ
กับการ
การถ่ายละครเบื้องหลังของ ของ
ของของของชื่อเรื่องอะไรวะ
ของ ของ ของของของอะไรนะ
ของของ Minecraft the Last Day of the Life นะฮะ เนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบขอ
นั่นแหละ
spoil ไว้นิดนึงนะ
ขอ spoil อ่ะ
เออ spoil ไว้นิดนึงนะ คุณคุณวันซักเกอร์ spoil เลย
สส อ่า ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคนที่เหลือเวลาชีวิตอีกแค่วันเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็พ่อเป็นโรคลูคีเมีย
ใช่ครับ
X อะไรนะ X อะไรนะ
เออเดี๋ยว เออโลกนี้จะชื่อ
คีเมียอะไรนะ
Leukemia เอ็กซ์ สาม อาร์ แอล อี ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ อี นะฮะ เป็นชื่อที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมา
ครับมัน
<laughs> ไอ้ลูคีเมียไม่ได้แต่งหรอก
<laughs> เป็น
แต่ไอ้ข้างหลังแม่งแต่งเอง
ก็มันจะให้มันเหมือนเหมือนยังไง
เออ เหมือนเป็นโรคเว้ย
เหมือน
โอเคในการครั้งนี้นะฮะ
เหมือนจุงเบย
เราก็มีคนมาถ่ายด้วยกัน เออ ตอนนี้ยังมี
สี่เฮ้ยสามสามคนนะฮะ
สามคนอยู่นะฮะ ก็คือ
แต่ว่าจริง
คุณไฮโดโพเบียเกมเมอร์หรือคุณปองนะฮะ แล้วก็คุณวันซักเกอร์นะครับ แล้วก็ผมนะฮะ
นะจาก ครับ
ก็เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
หาคนมาถ่าย นี่ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายเบื้องหลังเบื้องหลัง
แนะนำ channel ใช่บู
อันนี้
อ๋อ
เปอร์บูเปอร์
ก็จะเป็น map ที่เราใช้กันตอนแรก สร้างกำแพงอย่างนี้เขาบอก เฮ้ย Attack on Titan เหรอโยม ไม่ใช่นะครับ
ใช่
ตอนแรกก็กะจะว่าเออเป็นชีวิตหลังความตายนะ ไปไปไปมามาเป็น Attack on Titan ไปไปมามาเหลือชีวิตวันเดียว
จริงไอชีวิตหลังไปเนี่ยครับผมไปลอกแองเจิลบีทั้งดุนเลยนะฮะ
นะฮะ ก็คือ ถ้าถ้าพูดถึงตอนแรกนะที่
คือตอนแรกอะ
ทำชีวิตหลังความตายเนี่ย เราจะคุณปองไฮโดโฟเบียเกมเมอร์กับผมจะยิงกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
จุดนี้
ก็คือก็คือจะยิงกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ
แล้วผมก็ตกลงไปแค่นั้น แล้วผมก็ก็จบฉากแรกแต่ว่าไม่เอาแล้วเนาะเปลี่ยนเรื่อง
ครับเปลี่ยนเรื่องครับ
ค่ะแล้วก็ไม่รู้นะฮะว่าโปรเจกต์ต่อไปจะคืออะไรฮะ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้อง
ผมก็กด sub นะฮะกด sub อย่างเดียว
รอ รอดูอ่าโปรเจกต์นี้ต่อไปนะ เพราะว่า
โหนี่อ่ะอ่ะอันนี้คือคือขอคือขอบอกตรงๆนะนี่ครั้งแรกในการจะทำหนัง Minecraft แบบนี้เลยนะ
แบบแบบใช้เวลาคิดกันมาสองสองวันได้แล้วนะเนี่ย
จริง
สองวันนะฮะแต่ว่าคนแต่งเรื่องเนี่ยผมคนเดียวนะฮะ
เออใช่พวกเรามีหน้าที่แสดงแล้ววิ่งเล่นไม่ใช่ครับ
แสดงนะฮะ
แล้วก็มีมีความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆมาให้นะฮะ
<laughs> แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องมาสนมันนะฮะมัน มันมันคือ
ตรงนี้คือตอนแรกที่เราจะทำหนังเกี่ยวกับว่า
ตอนแรกอะก็คือเราจะเอาเป็นเราจะเอาเป็นอะไรอะเราจะเอาเป็นแบบเป็นถ้ำของโจรนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่เอาแล้วนะ
อ่าใช่ เนี่ย where you come in you will not go out ก็คือเหมือนคุณเข้าไปแล้วจะไม่ไม่สามารถออกมาได้
เพราะว่าเจเจเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเจเจซุปเปอร์ซาวเขาไม่ยอมนะฮะ
แล้วว่า คุณคุณ คุณมั่นใจว่าคุณจะลงมาไหมจริงๆจะมีซูเปอร์เจเจคล้ายเป็นคนนะฮะ
เขาไม่ยอมพากย์
แต่ว่าไม่เอาแล้ว เพราะว่าเขาไม่ยอมพากนะฮะ
นี่ครับนี่ครับรถโต
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณ
โยต้าโตโยต้าครับ โตโยต้า
นี่ฮะ แล้วในคอแล้วก็มีน้องเจเจนะฮะ
เจเจคนนะ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
แต่เขาจะหาว่าโง่นะฮะ
เพิ่งมาเพิ่งมา
โอเค ซึ่งตามบทนะฮะ เราขอ spoil เบื้องต้นไว้ก่อนดีไหม ไม่ต้องแล้วกัน
แล้วเหรอ
พอเหรอ
หรือจะ spoil
ๆก็ก็ก็ได้นะ
สเปิร์ม
สเปิร์มด้วย
spoil ใครจะ spoil เชิญเลย
คุณดีกว่า
นะใคร
กระล็อกนะครับกระล็อกคืออะไรครับ
เอากรรมผม spoil เหรอ อ่า ทางเนื้อเรื่องนี้นะคะ
ใช่
จะเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าเปิดมาเนี่ย เออ เจ้า เออ เจ้าอะไรวะ
เจ้า
มัน
ด็อกออกกับพุส
ผมเนี่ย
จะมีคุณปองเนี่ยฮะ จะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีทาง
ครับ
แต่ว่าซอสสกิน
รักษาได้นะฮะ
ครับผม
สตีฟนะฮะ
ครับ เป็นสตรีมสติ สกินสตีฟ เป็น original กันเลยทีเดียวนะฮะ
ก็ทำดีสิครับทำดี ทำดี
original กันเลย
ไอ้เบบี้ เพอ
ซึ่งเอ่อ
อ่ะ ซึ่ง
สำหรับ story นี้นะฮะ กูก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
ตั้งแต่ว่าผมแต่งเรื่องเสร็จไปแล้วนะฮะ
ซึ่งผม ผมจะเป็น เอ่อ เพื่อนของคุณปอง
เพื่อน
หรือเพื่อนพระเอกเนี่ยฮะ
ครับผม
เพื่อน
ผมเนี่ยเป็นสองบทบาทเลยนะทั้งทั้งหมอทั้งคนอัดนะฮะ
เป็น เป็นคุณ คุณวันซักเกอร์ เป็นทั้งคนอัก เป็นทั้งตะ แล้วก็เป็นหมอนะฮะ ตอนหลังๆเนี่ยเป็นหมอ
มันเนี่ย
จืบ
อืม
มันต้องแบบใส่เอฟเฟกต์ด้วยไหม
โอเค ส่วนต้นไม้เนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะอยู่รกๆ เพราะผมสร้างไว้ให้มันดูธรรมชาตินิดนึง
ครับ
นิดนึง
แล้วนี่ก็มันเป็นต้นช้าที่สุดยอดที่สุดนะฮะลาวาชัดเลย
ครับผม ถ้าสมมุติ enchant พลาดเนี่ยน่าจะทำตกลงไปเลย
คือจบนั่นแหละครับคือ
จบเลยนะ
ชีวิตจะหาไม่นะครับ
สมมุตินะฮะ คุณกำลัง
อินชาน
enchant ดาบเงี้ย ดาบ diamond นะฮะ
แต่แพทด้วยอ่ะ
เอา
แต่ว่าเผลอกดอี
เอน
เอส ซี เข้าไปหลับเลย
enchant ดาบ diamond นะฮะ กดสามสิบไป อ้อ ปล่อยตก อ้า เวรเลยนะฮะ เวรเลยนะ
<laughs> แล้วก็สรุปว่าได้อินชานที่มากๆ
อืม
เฮ้ยอ้ายหล่น
โอเค สำหรับโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงฮะ อย่าลืมติดตามใน Channel One Sucker KLPPKS แล้วก็คุณปองจะอัพหรือเปล่า
คนละแบบ
ก็อาจจะนะครับอืม
อาจจะ
ก็ไม่ไม่ก็จะเป็นมุมมองเหมือนกัน เพราะว่า จะเป็นไอ้นี่ไง
เพราะว่ามันอ่านคนเดียวไงแล้วก็
อัพคนเดียวเออแล้วเอาแต่ละคนไปอัพ
จะลง
ครับแน่นอน
โอเคนะ ก็อย่าลืมติดตามโปรเจกต์ เออ ชื่อโปรเจกต์ที่อะไร
อะไรนะ
เออ Minecraft the last day of the life นะฮะ
ลาด ลาดเดย์อะไร
ซึ่งแปลว่า
ฮะ เอ่ม
เออ
อ้าวอ้าว
วันสุดท้ายของของชีวิตเออ
เนี่ย เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ
วันสุดท้ายของชีวิต
เออ Minecraft the last day of the life ก็เหมือนเป็น
วันสุดท้ายใจ
วันสุดท้าย เออ วันสุดท้ายของชีวิตแล้ว ที่เราจะอยู่
จริงๆเราก็น่าจะเอาแบบเหมือนกับเอาอุกกาบาตนะ
เฟี้ยวๆหล่อๆ
เฟี้ยวๆหล่อๆที่สุดที่สุด
สตันแป๊บ
โอเคนะก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กด subscribe channel KLPPKS One Sucker แล้วไฮโดโพเปียด้วยนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ